วันศุกร์ พี่ป๊อปต้องกระโดดกอดน้องแล้วนะ ต้องกระโดดกอดน้อง <laughs> พฤหัสยัง ที่พยากรณ์ไปแล้วมีอาทิตย์พุธกลางวันและวันเสาร์อันนี้คือคำพยากรณ์ของคนเกิดวันศุกร์ดวงสัปดาห์นี้เป็นไงนะคะงาน เงิน ความรัก สุขภาพ บทสรุปพ่อและก็บทสรุปปู่นะคะ ดวงสัปดาห์นี้ก็คือวันที่ 27 กุมภาถึง 5 มีนานะคะ โหไพ่สลับตำแหน่งแต่ว่าไพ่ความรักตรงเรื่องโอ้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  เฮ้ยหน้าไพ่โอเคอะแต่บทสรุปติดพ่อใบเดียวเลยติดพ่อใบเดียวเลย อุ้ย พุธอะไรกลางวันกลางคืนลูก พุธอะไร เล่นของแป๊บจะเล่นทำไม จะเล่นของอะไรสายเมย์ <laughs> คนเกิดวันศุกร์วันศุกร์แฟนหนูโอ้โหรีบทันทีอ้าวนากุ้งสวัสดีลูก พุธกลางวันพุธกลางวันไปแล้ว ต้องไปดูย้อนที่เพจ เพจก็ได้หรือไม่ก็ YouTube เดี๋ยวจะตัดลง YouTube วันพรุ่งนี้แหละ อย่างช้าก็วันอาทิตย์ อ่ะ <coughs> การงาน อู้งานมั่นคงนะใช้คำนี้เลยงานมั่นคง นะ แม่ใจเต้น <laughs> ใบนี้คืองานมั่นคงงานเงินดีและมั่นคงนะคนเกิดวันศุกร์นะคะ ทำเขาเรียกว่าระบบงานที่ทำก็เป็นระบอบครอบครัว ระบบครอบครัวนะ ออกแนวแบบว่าเป็นกันเองพี่น้องครอบครัวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ความอุ่นกันดีนะช่วยเหลือกันและกันดีนะคะถามว่าหน้าไพ่มีปัญหาไหมไม่มีปัญหาหรอกเรื่องงานนะคะถือว่าโอเคนะงานมั่นคงดีนะ ต่อมาไอ้กิ่งโผล่ไปไหนมาวะ ความรักโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันกิ่งเดี๋ยวแม่ขอขี้เกียจมานั่งตัดย่อย คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะนี่งานแล้วนะงานแล้วนะงานพี่ระบบครอบครัวแน่นอนพี่ทำอยู่แต่ในครอบครัวพี่ไม่ได้ไปทำตรงอื่นนะอ๋อหลับ <laughs> ไปดูย้อน YouTube อ้าวต่อมา การเงินล่ะ เนี่ยไพ่มันสลับตำแหน่งเนาะถ้าไพ่ใบนี้เป็นงานอันนี้เป็นเงินจะตรงเรื่องมากเลยพยากรณ์ง่ายอย่างที่บอกแหละ <laughs> ดูสิเอ้ยเอาเป้สวัสดีลูกอ่ะ ไพ่การงานไพ่เดี๋ยวขอโทษเรื่องเงินนะเรื่องเงินได้ไพ่ใบนี้นะ ถามว่าจริงๆอ่ะ เงินนี่มาจากงานเลยนะไม่ต้องคาดหวังเรื่องโชคลาภนะ อย่าคาดหวังเยอะเรื่องโชคลาภนะคะเน้นมาจากงานมากกว่า นะ แล้วก็ใบนี้มาจากคู่ มาจากหุ้นส่วนหมายถึงรายได้นะ มาจากคู่มาจาก หุ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะคะ ความรักโอ้อบอุ่นครอบครัวดีงามไพ่ใบนี้นะ เป็นไพ่ครอบครัวไพ่ของความสมหวังความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันตรงเรื่อง มันเป็นไพ่เกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับความรักพอดีเพราะฉะนั้นความรักสัปดาห์นี้ชื่นมื่นดีไม่มีปัญหาใครคาดหวังอยากจะมีเบบีมีโอกาสได้มีนะจ๊ะ นะใครคาดหวังจะมีเบบีนะ ต่อมานะคะ สุขภาพ คนโสดอะความรักคนโสดเป็นไงไอ้วันศุกร์ความรักคนโสดอะดีดิ ชื่นมื่นเลยอะได้ถูกใจใครสักคนปิ๊งปังอะตกลงปรงใจตกล่องป่องชิ้น นะตกลงปรงใจตกล่องป่องชิ้นนะคะ คนโสดนะ คนมีคู่ก็เป็นไพ่ครอบครัวอยู่แล้วนะคะ จะได้เลิกทะเลาะกันสักที <laughs> ชื่นมื่นนี่ชื่นมื่นไพ่ชื่นมื่นอยู่ สุขภาพใบนี้เป็นไพ่ธาตุดินบ่งบอกถึงกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้ออักเสบหรือการปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะนี่ ออกแรงเยอะไปนิดนึงนะปวดเมื่อยนี่เอาหรือออกออฟฟิศซินโดรมอะไรประมาณนี้นี่โอ้ตรงนี้แข็งมากเลยก้อนเบลอเลย อ่ะบทสรุปว่าไงบทสรุปพ่อใบนี้คือความเอาแต่ใจ ใบนี้ความเอาแต่ใจของตัวเราเองนำพาความเดือดร้อนมาให้นะคะต้องใจเย็นๆเนาะ ต้องใจเย็นๆนะคะ อ๋อจันทร์กับศุกร์ทะเลาะกันเงียบๆค่ะแม่โอเคดี <laughs> มองตาก็รู้ว่าทะเลาะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยใช่ไหมลูกนะ อันเนี้ยมันเสียตรงไพ่บทสรุปพ่ออย่างเดียวคือความเอาแต่ใจตัวเองอะความอยากได้ต้องได้ความอยากมีต้องมีอยากไปต้องไปอะ ทุกอย่างในความไอเนี้ยของเราอะรีบด่วนความเอาแต่ใจของเรามันจะนำพาความเดือดร้อนมาให้กับตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ อย่าเอาแต่ใจตัวเองเกินไป นะอย่าเอาแต่ใจตัวเองเกินไปนะคนวันศุกร์นะ ตัดใบสุดท้ายออกได้ไหม <laughs> ต่อมา บทสรุปปู่ใบนี้คือบรรลุฌานคือความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆนะ ไอพอย้ายฟ้าอีกละย้ายไปย้ายมาให้แม่ปวดหัวเล่นไอ้นี่นี่ นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำมาเพียรทำมามีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จนะคะแต่ อันเนี้ยมองเอาเป็นความพยายามได้นะแต่อย่าแบบ อยากได้ต้องได้ในทางลบอ่ะนะ มันจะแบบเกิดคือเรียกว่าเกินกำลังตัวเองเกินไป นะแต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยเราแบบอยากได้ต้องได้แล้วเราเพียรพยายามอย่างเงี้ยโอเคได้นะคะมองในทางที่ดีอะได้แต่ถ้ามองอีกแง่นึงแบบที่มันดูเกินกำลังเกินอะ ล้าเปล่าๆนะคะแต่ก็หน้าไพ่ก็โอเคขอให้โชคดีนะคะ ปรับ แปะเข้ามาเรื่องการงาน ความอยากได้เนาะความอยากได้งานใหญ่ ความอยากได้งานใหญ่ งานนี้เงินดีกูต้องเอาให้ได้ พยายามนะสำเร็จนะคะมีโอกาสได้นะคะการเงินเข้ามา การเงินมันจะหมดเพราะไอ้ความอยากมีอยากได้ของตัวเราเองนี่แหละ นะความอยากมีอยากได้ของตัวเราเองนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นใจเย็น นะ สร้างได้สร้างได้นะคะ อยากมีโชคใช่ไหม สุขอยากมีโชคขอพรนะ ขอพรนะโอเค มูเตลู นะ ปะเข้ามา ความรักกูยืนที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนึกอยู่เรื่องอะไรวะความรัก ความรักนี่จริงๆหน้าไพ่ดีนะแต่ลดความเอาแต่ใจตัวเองลงหน่อยจะดีมาก นะ ลดความเอาแต่ใจตัวเองลงหน่อยจะดีมากเลยทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ ดีงามนะ แปะเข้ามา สุขภาพ ธาตุดิน ธาตุลม ขอคิดก่อน ธาตุดิน ธาตุดินน่ะมันเป็นพวกซีสต์พวกนิ่วพวกกล้ามเนื้อนะเจอธาตุลมเข้าไป มีธาตุลมมาผสมนะคะ ธาตุลมมาผสมขอคิดก่อนโรคอะไรวะ ขอคิดก่อนไม่ค่อยสันทัดเรื่องโรคด้วย เรื่องสุขภาพ นะคะแต่ที่แน่ๆกล้ามเนื้อมาแน่ๆนะกล้ามเนื้อมาแน่ๆนิ่วเน่าอะไรพวกนี้มาแน่ๆนะ แต่ไม่หนักนะไม่หนักไม่หนักนะไม่หนัก ก็ ดูแลสุขภาพหน่อยนะคะเมื่อยเมื่อยอย่าไปเผลอยกของหนักอะไรละกันนะเดี๋ยวมันจะหนัก เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ ก็ ขอโชคดีสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ